สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ก็คิดว่าทุกคนคงให้กำลังใจเหล่าลิ้วเป็นอย่างมากนะ เขาน่าสงสารมากเลยนะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าชีวิตนายจะอาภัพได้ขนาดนี้นะ ก็ อ่า แต่ว่าตรงนี้นี่กดแล้วน่าจะเป็นฉากจบทันทีเลยนะ ที่เห็นโดยบังเอิญตรงเนี้ย Spend New Year with everyone ก็ ฉลองปีใหม่กับทุกคน เออ ไม่ต้องเลือกใครทั้งนั้นน่ะ
怎么样？
ว่าไงล่ะ
想好了吗？
สรุปแล้วนายตัดสินใจว่าไง
我想，
ฉันคิดว่า
你你不用告诉我，
นายไม่ต้องบอกฉันหรอก
兄弟就帮你到这儿了。
เราเป็นเพื่อนกันนะ
那我就先走了啊，
ฉันช่วยนายมาสุดทางแล้ว
新年快乐！
สวัสดีปีใหม่นะเว้ย เราลิ้ว เราจะให้กำลังใจนาย นายต้องมีฉากจบที่ดีแน่นอน เอาว่ะ เข้าฉากจบเลย นี่ทุกคนมาฉลองร่วมกัน
故意。
กุอี้ ไม่ต้องลุมรักกูก็ได้ไปลุมรักเหล่าลิ้วหน่อย
你怎么才来啊？我们烟花都快放完了。
เพิ่งมาเหรอนี่ว่าจะเล่นไฟเย็นจนหมดแล้วเนี่ย
真是不好意思啊。
ขอโทษด้วย
算了，
ช่างเถอะ
有的人就像烟花一样，
บางคนก็นิสัยอย่างเงี้ย
不能长留。
คือแบบว่าไม่สามารถอยู่ได้นาน
既然叫大家一起过，证明你不钟情我们中的任何一个，
มา ฉลองกับพวกเราไม่เลือกใครสักคนเพราะงั้น
所以我们商量好了，
พวกเราก็ตัดสินใจแล้วว่า พวกเราจะรักกันสามคนดีกว่า ไม่ต้องรักมึง ดี
我们决定
พวกเราตัดสินใจว่า
放下你了。
จะไม่ชอบเธอดีกว่า
大家
เพราะงั้น
新年快乐，嗨起来！
ทุกคนมีความสุขเถอะ Happy New Year เออ ไม่ต้องรักใครสนน่ะ
啊，
อ่ะ
又来！
อีกแล้วเหรอ มึงไม่ต้องอีกแล้วเหรอ มึงอ่ะ นิสัยไม่ดีตั้งแต่ภาคที่แล้ว เออ นี่ happy happy ทุกคน happy อืมอุ้ย คุณน้องคนนี้ก็ดีนะเนี่ย ตอนที่เขา โชว์สเอลอ่ะ ก็ดี เขามีดีตอนเขาโชว์ดื้อนี่หว่า <laughs> เรียบร้อย friend to all friend to none <laughs> เป็นเพื่อนกับทุกคน ถ้าเราอยากจะ มีความรักที่ดีแล้วก็เราต้องจู่โจมมากกว่านี้ไม่งั้นความรักเราก็จะถูกปิดผนึกไปนะ แหมโอเคนะ อันนี้ก็เป็นฉากจบที่สี่ นี่ครับอยู่อันแรกเลย อันเนี้ยของเราริ้วทำไงวะ เดี๋ยวขอพิจารณาแป๊บนึงนะ คิดว่านะ หลังจากที่ใช้จินตนาการที่สำคัญกว่าความรู้ เอ้ย พอๆกับความรู้นะ ก็คิดว่าการที่เราจะเปิดฉากจบของเหล่าริ้วได้นะ มั่ว มั่วล้วนๆเลยนะ คือเราอ่ะจะต้องไปเล่นทางของหัวหน้าห้องนะ เพื่อที่เราจะได้ เปิด มาให้ถึงตรงที่ ขอ พรเกี่ยวกับเหล่าริ้วอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีแบบเหมือนไปเที่ยวกันด้วยใช่ไหมเออ ไอตรงที่ไปเที่ยวกันน่ะ เราถึงจะทำเพื่อเขาได้นะ อืม โอเคนะ เราไปค่อยๆดูกันว่าทำอะไรไปบ้าง พอมาถึงตรงนี้นะ คิดว่าเราต้องไม่สารภาพนะเอออย่าสารภาพเลยเก็บมันไว้เถอะ เพื่อให้เหล่าลิ้วมีโอกาส
我觉得吧，都这么多年了，
คิดว่านะ ถ้าเก็บมานานขนาดเนี้ย
男的要么不是单身了，要么就是心里有别人了，
ผู้ชายคนนั้นอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้
还是别表白，
อย่าไปสารภาพรักให้ความทรงจำ
留个念想。
这样啊，
มันแย่ลงเลยจังอย่างนั้นเหรอ
怎么了？
เออ
没事，
ไม่มีอะไรหรอก
我们还是赶紧种树吧。
เราไปที่ต้นไม้แล้วไปปลูกต้นไม้กันเถอะ
好。
ตรงเนี้ยเราต้องลองนะ เราลองเขียนถึงเหล่าลิ้วดีกว่านะ
画好了。
นี่ไง อะไรอะเธอ
这是
นี่คือ
你和老六吧？
สแลมดังเหรอ
<laughs> 是啊，我的青春可全是他呀。
ไม่ใช่ ฉันกับเหล่าลิ้ว <laughs> ใช่เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนี่ เออเราต้องทำลายความรู้สึกดีๆไปเว้ยเพื่อเหล่าลิ้ว นี่ คิดว่าตรงนี้เราต้องไปกับ หัวหน้าห้องกับเหล่าลิ้วนะเพื่อไปเปิดทางต่อไปกัน
我还是跟班长和老刘去露营吧，
โอเคเราไปพยายามหาวิธีให้เหล่าลิ้วได้สุขสมหวังกันดีกว่านะ
确实好久没接了。
那咱们三可以好好叙叙旧了。
โอเคไปเที่ยวกันเถอะ
算了，你忙吧，我先走了。
<laughs> พยายามช่วยเหล่าลิ้วไปเถอะนะ ให้กำลังใจนะช่วยเหล่าลิ้วไปนะ ปริง ไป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 ฉันอยากได้ฉากจบจะแย่อยู่แล้ว
班长，
ตรงนี้คือ ลงไป หมุนเอ <laughs> มาหมุนได้ไหมเพราะงั้นน่ะคราวเนี้ย เรา เราเคยหมุนแบบเราลงไปหมุนให้ก่อนแล้วนะเราลองให้เหล่าลิ้วลงไปหมุนไหมมันจะซึ้งเปล่าวะลองดู เหล่าลิ้วลงไปหมุนให้ก่อนดิ
小
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
公鸡点到谁，我就选谁。
ก็ต้องเป็นอย่างนี้
为啥每次都是我这么倒霉？
เอ๊ะทำไมฉันโชคร้ายจังเลยอ่ะ
我就不应该同意玩这个破游戏。
ไม่น่าเล่นอย่างนี้ด้วยเลยมาหนึ่งสองสามปลาฉลามเลยอ่าลำบากเธอ
老六，辛苦你了。
没事，
แล้วไม่ลำบากหรอก
我刚才开玩笑
ฉันพูดเล่นฉันพร้อมจะดูแลเธออยู่แล้ว
我来推。
嗯，
มาเล่นกันเถอะนี่หัวหน้าห้องกินไอติมดิ
来，班长吃个冰棍。
谢谢。
哎呀，
ไปเลย
好久没有这么开心了。
โอ้โหมีความสุขจัง
你是说跟我在一起很开心吗？
มีความสุขตอนอยู่กับฉันหรือว่ายังไง
啊？
啊，我是说
หมายถึงว่าตอนมีความสุขนี่คืออยู่กับพวกเรา
你跟我们在一起很开心吧？
哈哈，那是。
ใช่ไหมล่ะ ใช่ เหล่าลิ้วทำไมไม่มีแรงเลยอ่ะ
老六，嗯，你还行吗？
ขาเป็นง่อยป่ะ
没事儿，让他继续推，老六都习惯了。
เออเหล่าลิ้วเนี่ยเขาแบบสบายอยู่แล้วเขาแข็งแรง
我玩。
要不你吃个冰棍吧？
กินไอติมไหม
谢谢班长。
ให้จริงเหรออ๋อ โอ้เหล่าลิ้ว ขอดูอีกอันนึงหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวค่อยเลือกว่ามันเป็นอันไหนดี เธอผู้หญิง Lady First แน่นอน
小公鸡点到谁，我就选谁。
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก ก็จะต้องเป็น Lady First
故意，
เฮ้ยกุย
你也不知道让着点女孩子吗？
ทำไมไม่เจนตแมนเลยวะ
没事，
ไม่เป็นไรแพ้ก็แพ้ก็ต้องเล่นอย่างนี้ไม่ได้สิ
愿赌服输。
班长，
หัวหน้าห้องจ๋า
还是我来吧。
เดี๋ยวจัดให้เองเดี๋ยวไปเล่นให้
我去。
ไม่เอาไม่เอาแพ้ก็ต้องแพ้ นี่
哎。
นี่ดูสิฉันเข็นให้โอ้โห
哎呀，老六，
รู้สึกหน้าไม่อายไหมกุ้ย
咱毕业后啊，好久没什么舒坦了。
โอ้โหเรารู้จักกันมาตั้งนานเงี้ยไม่ได้แบบว่าพักผ่อนเลย
是啊，好怀念那个时候的青葱岁月。
คือแบบ
哎，
พักผ่อนกันมานานนะเนาะแล้วคือแบบเราทำอย่างนี้มันถูกกับว่าให้ผู้หญิงมา เหนื่อยไหมหัวหน้าห้อง
班长，你累了吧？
เออ
要不来歇会儿吧？
ขึ้นมาพักสิ ดีดีดีเออเหล่าริ้วทำคะแนนหน่อย
啊，这就累了，
อ่าหมุนรอบเดียวก็เหนื่อยแล้วเหรอโอ้โหไม่หนุกเลยเออมึงพูดแย่ๆหน่อย
我还没玩够呢。
ตรงนี้คือเราจะขึ้นแท็กซี่หรือไม่ขึ้นนะ ในฉากวิดีโอของที่มันเคยผ่านไปอ่ะเหมือนเราไม่ขึ้นนะ เราไม่ขึ้นเราริ้วเราจะอยู่กับนาย
我也不着急，我还是跟
ไม่รีบอ่ะเธอรีบไปก่อนเถอะ
老六一块坐公交车回吧。
เดี๋ยวจะนั่งรถกับเหล่าริ้ว
好吧。
เออก็ได้ เหล่าริ้วเราจะไม่แย่งนาย
那你慢点啊，
โชคดีนะ
那个到了打个电话啊，啊，班长
นั่งดีๆ ถึงแล้วโทรมาด้วย
啊，拜拜。
รีบไป เออ เหล่าริ้วโอ้โหกูทำทุกอย่างพวกมึงเลย
坐公交车贼慢，
โอ้โห
还颠，
นั่งรถมันช้าอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงเลยนะ
得一个多小时呢。你刚才跟班长一块走多好，
เมื่อกี้ทำไมไม่รีบไปจะได้สบายใจ
就当饭后消食了呗。
ไม่ได้ก็ถือว่าพักผ่อนละกัน
你用不着跟我在这儿折腾。
ไม่ต้องมาลำบากกับฉันหรอก
从小到大，我就是个陪衬，
ฉัน
有什么事儿
ดูแลนายมาตลอดอย่างเงี้ยมัน
大家也不会想着我，我都习惯了。
ฉันชินแล้ว
就你爱惦记我。
那当然了，
ไม่ต้องมาดูแลฉันกลับมาหรอก
你可是我最亲最亲的哥们儿，
ไม่ได้เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอ่ะ
还为了我大老远跑过来。
ฉันต้องดูแลนาย
这有什么？
นายดูแลฉันตลอด
不过，你可不是我最亲的，
แต่ว่าแกไม่ใช่คนที่ฉันเป็นห่วงที่สุดนะเว้ย
啊？
当然是我老婆最亲啦。
คือแบบคนที่ฉันจะห่วงที่สุดก็ต้องเป็นเมียในอนาคตสิวะ
德行，女朋友都没有，却想着媳妇儿了。
ไม่มีแฟนจะไปมีเมียได้ไง
你不也是？
เออนายก็ยังไม่มีนี่แต่ฉันอยากมี
顾一，我有个问题想问你，
ขอถามอย่างหนึ่งนี่ไง
你可得认真回答我。
ตั้งใจตอบนะเว้ย
你问。
ถามมาเลยกูไม่ชอบหัวหน้าห้อง
算了，没事了。
ไม่ถามดีกว่า
你今天
ทำไมทำตัวประหลาดวะ
怪怪的。
啊，
ถามมาสิ
有吗？
ฉันทำตัวประหลาดเหรอ
哎，公公交车来了。
เฮ้ย รถมาแล้วไปกันเถอะ เราลิ้วมึงอดทนมากเกินไปอ่ะโอ้โหทรมาน เรามาลองดูกันก่อนนะว่าถ้าตอบตรงนี้แล้วมันจะมีผลอะไรบ้างหรือเปล่านะ อันนี้คือ ฉันต้องการจ่ายเงินคืนให้ได้ความฝันของฉัน
画好了。
นี่ไงล่ะ เงินเต็มไปหมดเลย <laughs> ตลกอ่ะ
一上来就想挣三百万，
นี่เธออยากได้เงินสามร้อย
目标这么远大呢？
嗨，
ล้านก็คือเอ้ยสาม
先还清债务嘛，才能一身轻的
สามล้านอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ก็คือช่วงนี้ไม่มีเงินไง
去追求幸福。
ก็เลยอยากได้อย่างนี้ แบงค์สามล้าน เดี๋ยวขอดูอันที่เป็นเต่าหน่อยนะ
画好了。
นี่ไงล่ะเจ้าเต่าสมัยนั้นฉันว่าสวยกว่าเดิมอีกเห็นไหม
怎么这么多年还是这么幼稚啊？
ทำไมยังเป็นเด็กๆอย่างนี้ล่ะ
啊，闹着玩嘛。
แหมก็สนุกดีป่ะ วิธีการทำนะต้องไปดูในอินเทอร์เน็ตมานะก็คือเรามาตรงเนี้ยที่เขาให้เราเลือกว่าสารภาพรักหรือเปล่า
我选大冒险。
เออ เราก็ต้องสารภาพรักเออเราสารภาพรักกับใครล่ะเนี่ยเราสารภาพรักกับเหล่าลิ่วนะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยให้เราตอบที่เกี่ยวกับเหล่าลิ่วนะเหล่าลิ่วฉันจะช่วยนายให้ได้
画好了。
นี่ไงล่ะคือการช่วยนาย เสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะลงไปเข็นให้เหล่าลิ่วนะเขาจะได้มีโมเมนต์ที่มีความสุข เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะ ไม่ขึ้นรถนะไปกับเหล่าลิ่ว
我也不着急，我还是跟
ฉันไม่รีบฉันจะต้องช่วยเหล่าลิ่วให้ได้เธอเข้าใจไหม
老六一块坐公交车回来。
ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนั้น
好吧。
เออก็ได้ ไม่เปิดว่ะทำไมวะ หรือว่าเราทำอะไรผิดวะ <laughs> มันไม่สำเร็จวะ <laughs> ทำไงก็ไม่สำเร็จอ่ะเออคือ ก็ไปพยายามอ่านมานะแบบ มัน ลองตอบตามมาแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้นะเออ ทำไงดีอ่ะ <laughs> เราเรียวโอ้โหนาย ไม่สำเร็จอ่ะแล้วเหมือนฉากจบที่เปิดได้ก็ไม่ happy ด้วยอ่ะอืม ทำไงดีวะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับเอ่อตอนนี้มันก็อาจจะ <laughs> สั้นๆแค่เนี้ยนะมันทำไม่ได้จริงๆมันหาแล้วมันไม่ได้คือแบบก็พยายามตอบตามในเน็ตมาเลยนะว่าเออต้องตอบประมาณอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ทำอะไรผิดนะมันอาจจะมี detail ที่มากกว่านั้นก็ได้ เออแต่รู้สึกว่าอันเนี้ยก็ไม่สมหวังนะทำไมเกมเขาใจร้ายกับเหล่าลิ่วเงี้ยโห น่าสงสารมากนะเขาเป็นคนที่พยายามมากแล้วเขาดูแลเราดีมาตั้งแต่ภาคแรกเลยนะไปดูย้อนหลังได้ แล้วดันไม่สมหวังอีกอ่ะโอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้วะ <laughs> เศร้าแทนเลยอ่ะ แล้วก็เกมนี้จริงๆมีฉากจบอีกเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าน่าจะหาไม่ไหวมันต้องไปนั่งไถแล้วแบบเหมือนแบบคือเธอมีเงื่อนไขที่ซับซ้อนและยากมากเกินไปอ่ะ <laughs> ไม่ไหวโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะเดี๋ยวมีเกมอะไรดีๆมาให้ดูอีกก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยเพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนอย่างนี้นะ